ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอเบก Zero Dropout เพื่อส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา เป็นการแก้ปัญหาเชิงรุกเด็กหลุดจากระบบ การคืนโอกาสสร้างอนาคตให้เด็ก สนับสนุนให้เด็กได้เข้าเรียนและเรียนต่อเนื่องจนจบการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แจ้งข้อมูลนักเรียนตกหล่น และนักเรียนออกกลางคันทั้งหมดในระบบ โอเบก Zero Dropout ในเขตบริการแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขต สอง ได้สนองตอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อขอความร่วมมือจากหน่วยงานทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายเพื่อติดตามค้นหานักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา สาเหตุและวิธีแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ภายใต้งานโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอเบก Zero Dropout โดยได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียน ครูประจำชั้นในการตรวจเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อหาข้อมูล และร่วมตามหาเด็กตกหล่น ซึ่งสาเหตุสูงสุดที่นักเรียนตกหล่นและไม่กลับเข้าสู่ระบบคือนักเรียนต้องทำงานเพื่อหารายได้ ส่วนสาเหตุนักเรียนที่ออกกลางคันสูงสุดคือต้องย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองบ่อยครั้ง เป็นการค้นหาและตามน้องให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้เร็วที่สุด เพื่อเป้าหมายให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด ได้ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง เพื่อป้องกันเด็กออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้จัดทำฐานข้อมูลเด็กเสี่ยงออกกลางคัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือสนับสนุนการศึกษา และร่วมกับหน่วยงานพมจ.และบ้านพักเด็กและครอบครัว ชุมชนในการคุ้มครองเด็ก โดยมีแนวทางในการดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้องของสุโขทัย เขต สอง คือ การค้นหาตรวจสอบ โดยร่วมมือกับสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามวิเคราะห์ปัญหา วางแผนร่วมกับภาคีเครือข่ายให้ความช่วยเหลือและส่งต่อเพื่อให้กลับเข้าระบบการศึกษา จัดรูปแบบการศึกษา โรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโรงเรียนนำร่องจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ ป้องกัน พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สอบอ สุโขทัย เขต สอง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่มีเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน